สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินหม่าล่ากันนะครับ
ใช่แล้วทุกคน ไป
ไป
ลุยเลย
เพิ่งไปซื้อมา ตากฝนด้วยเนี่ย โอ้โหกระเจี๊ยบหลุดอะ
อ๋อ คิดว่าไปลุยเลยใช่ไหมไปซื้อมา
อันนี้ปลาหมึก
ดูปลาหมึกดิ
อันเนี้ย
ยั่วๆทุกคน
อันนี้ปลาเส้นปะ
เออเปอร์เซ็นต์
นะอันนี้เขาเรียกปลาเส้นเนี่ยดู
ดูอันนี้
ก็มีเห็ดด้วย นี่เห็ด โหน่ากินอ่ะ
ขอจัดปลาหมึกเลยแล้วกัน
ทำได้ก็เผ็ดเลย <laughs> นี่ก็เผ็ดจริงๆอร่อยเนี่ย
โอ้ยลื่น กระเจี๊ยบทุกคน หวาน
อืม
ดูดิ
กินตอนฝนตกด้วยเนาะอากาศดีมากวันเนี้ย
เสียงแบบกึดกึดกึด เห็ดโคตรอร่อยอ่ะ
นี่หนวดหนวด นี่อะไรเนี่ย
ใช่
ไส้
ดีป่ะ
ดีมาก
ขอจุ่มน้ำหน่อย
เห็ด นี่ก็ ฝาก คนดูกดไลค์กดแชร์ให้ช่องMOSJAHด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
ใช่แล้ว จะได้มีกำลังใจทำคลิปไงเนาะ
ถ้ามีคน support ก็จะทำไปเรื่อยๆ
ปลาหมึก พันกันไปหมดแล้ว
ลองกินอันนี้มั้ง
อืมเป็น
ปูอัดกับอะไรเนี่ย ลูกชิ้นอะไรสักอย่างนะ น่ากินมากๆเลยผู้ชมแดงแดงดีจังอะฉ่ำด้วย น้ำจิ้มเขาอะ
ปากเริ่มชาแล้วหม่าล่า กระเจี๊ยบ
อร่อย อร่อยมาก อุ๊ย
กระเจี๊ยบกึดดีจังนะกึดอะไรวะกึบ
<coughs>
อืม อืม ดูดน้ำก่อน กึดกึดกึดเลย อะไรติดคอ
คืนไม่ลง
อืม น้ำฉ่ำๆน้ำในเห็ด รูปปลาหมึก
เห็ดติดฟัน เห็ดติดฟันท่านผู้ชม
อร่อย มาเดี๋ยวเขาจะแงะฮะ
เนาะ โอ้ย
เดี๋ยวกินไม่ได้ตอนนี้ เอ้ย อืม ปูอัด อืม
กรุบดีจัง กรุบอะกรุบกรอบมาก ขออภัย ถ้าทำให้หิวตาม
ตอนนี้จะหมดแล้วยังไม่อิ่มเลยนะ
ซื้อมาน้อยไปหน่อย ยังต้องเอามาทำเอง
ใช่เขาว่าทำเองดีกว่า อืม
คำสุดท้าย
อืมหมดเลย <laughs>
กินไปสองคำแล้วมั้ง
ก็ใช่ไงก็หมายถึงว่าหมดกินให้หมดเลยถ้ากินเองขนาดเนี้ย เองเอามา เขี่ยออกอันนึงดิ คนละอัน
หมดแล้ว
เองเอาอันนี้เขากินอันน้อย
หมดแล้วอ่ะ นะ เจ็บด้วย เป็นไงบ้างกับเจ็บอ่ะ
เองกินเลยเขากินหลายอันละเจ็บอร่อยนะ
จิ้มยากว่ะ นี่ หนึ่ง
อืม อร่อย
มีฟันแก
อร่อยมั้ง มา จบคลิป
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องMOSJAH Channel ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ถ้ามีผู้สนับสนุน คลิปเราต้องดังแน่นอน <laughs> ช่วยกันดัน ช่วยกันคอมเมนต์ไลค์ด้วย ไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปละบ๊ายบาย